เริ่มแล้วงานนมัสการหลวงพ่อโสธรประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กับบรรยากาศขบวนแห่แห่งศรัทธา เบลล่าราณีร่วมขบวนบุปผชาติฉะเชิงเทราสุดยิ่งใหญ่ ขบวนแห่สุดอลังการ พร้อมพิธีบวงสรวงศักดิ์สิทธิ์กลางดึก จุดเริ่มต้นงานนมัสการหลวงพ่อโสธรและงานประจำปีฉะเชิงเทรา ท่ามกลางบรรยากาศแห่งศรัทธาที่มีผู้เข้าร่วมคับคั่ง งานนมัสการหลวงพ่อโสธรจังหวัดฉะเชิงเทราประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ได้เริ่มต้นขึ้นอย่างเป็นทางการแล้วในวันที่ สิบสอง พฤศจิกายนที่ผ่านมา โดยเปิดงานด้วยพิธีบวงสรวงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คู่บ้านคู่เมืองของชาวฉะเชิงเทรามานานนับร้อยปี บริเวณอนุสาวรีย์รัชกาลที่ ห้า หน้าศาลากลางจังหวัด ที่ปีนี้เต็มไปด้วยไข่ต้มจำนวนมหาศาลกว่า หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ฟอง ซึ่งใช้ในการบวงสรวงองค์หลวงพ่อโสธรและเหล่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย เพื่อเสริมสิริมงคลตลอดการจัดงาน บรรยากาศการจัดพิธีบวงสรวงเริ่มขึ้นตั้งแต่ช่วงเช้ามืด โดยชาวบ้านและนักท่องเที่ยวผู้มีจิตศรัทธาต่างหลั่งไหลมาร่วมบวงสรวง พร้อมทั้งนำไข่ต้มมาร่วมถวายเป็นเครื่องบูชาเสริมบุญตลอดทั้งวัน นับเป็นครั้งแรกในหลายปีที่ทางจังหวัดเปิดโอกาสให้ผู้เข้าร่วมงาน สามารถนำไข่ต้มมาร่วมถวายในพิธีได้ ซึ่งถือเป็นการเชื่อมโยงจิตใจของประชาชนเข้ากับพิธีกรรมโบราณอย่างลึกซึ้ง งานในวันแรกนี้ยังรวมถึงการบวงสรวงศาลหลักเมืองและศาลท้าวมหาพรหม รวมถึงพิธีบวงสรวงบุรพกษัตริย์แห่งแผ่นดินไทย ที่ล้วนเป็นสัญลักษณ์แห่งการคุ้มครองและความเป็นสิริมงคล หลังจากพิธีบวงสรวงช่วงเช้าในเวลา แปดนาฬิกาหกนาที ริ้วขบวนแห่ทางบกก็ได้เริ่มออกจากจุดเริ่มต้น ขบวนที่ถือเป็นไฮไลท์ของงาน ซึ่งเป็นขบวนรถบุปผชาติที่สวยงาม และแสดงถึงประเพณีเก่าแก่ของชาวฉะเชิงเทรา ขบวนแห่ในปีนี้ครบรอบ หนึ่งร้อยสามสิบสี่ ปีนับตั้งแต่เริ่มมีการจัดขึ้น โดยมีการตกแต่งรถบุปผชาติอย่างงดงามถึง สิบหก ขบวน พร้อมการอัญเชิญองค์หลวงพ่อโสธรจำลองประดิษฐานอยู่บนรถบุปผชาติ เพื่อให้ประชาชนตลอดเส้นทางสามารถร่วมกราบไหว้และขอพรได้ อีกทั้งยังมีการจัดแสดงของนักแสดงชื่อดังเบลล่าราณี ที่ร่วมขบวนสร้างความประทับใจให้กับผู้ชมจำนวนมากที่เฝ้ารอการมาของขบวนนี้ เสียงต้อนรับจากประชาชนที่มารอชมเต็มสองข้างทาง โดยเฉพาะบริเวณถนนมรุพงษ์ ซึ่งเป็นเส้นทางหลักที่ขบวนแห่ผ่าน ประชาชนทุกเพศทุกวัยส่งเสียงต้อนรับเบลล่าราณีและขบวนแห่อย่างคึกคัก สร้างบรรยากาศที่เต็มไปด้วยความศรัทธาและชื่นชมในงานประเพณีที่ยิ่งใหญ่ งานนมัสการหลวงพ่อโสธรปีนี้ไม่ได้จัดขึ้นเพียงแค่ขบวนแห่ทางบกเท่านั้น แต่ยังมีขบวนแห่ทางน้ำที่เป็นสัญลักษณ์สำคัญของงานในฉะเชิงเทรา ซึ่งจะจัดขึ้นในวันที่ สิบสี่ และ สิบห้า พฤศจิกายน โดยในวันที่ สิบสี่ พฤศจิกายน พิธีจะเริ่มด้วยการอัญเชิญองค์หลวงพ่อโสธรจำลองลงเรือในเวลา เจ็ดนาฬิกาเก้านาที ขบวนแห่ทางน้ำนี้จะล่องไปตามแม่น้ำบางปะกง ผ่านอำเภอบางปะกงและสิ้นสุดที่ท่าเทียบเรือโรงไฟฟ้าบางปะกง นอกจากนั้นในวันที่ สิบห้า พฤศจิกายน ขบวนแห่ทางน้ำจะล่องขึ้นไปยังอำเภอบางคล้า โดยจะแวะหยุดที่บริเวณที่ว่าการอำเภอบางคล้า ซึ่งเป็นจุดสุดท้ายของการแสดงประเพณีแห่หลวงพ่อโสธรทางน้ำ ขบวนแห่ทางน้ำในปีนี้ถือเป็นอีกหนึ่งไฮไลท์ที่ผู้ศรัทธาจากทั้งในจังหวัดฉะเชิงเทราและจังหวัดใกล้เคียงตั้งตารอชม เนื่องจากเป็นการเคลื่อนริ้วขบวนผ่านเส้นทางน้ำที่มีความสวยงาม และเป็นเอกลักษณ์เฉพาะถิ่น โดยตลอดเส้นทางประชาชนสามารถร่วมสักการะ และขอพรจากองค์หลวงพ่อโสธรผ่านการล่องเรือที่งดงามและทรงพลัง งานนมัสการหลวงพ่อโสธรและงานประจำปีฉะเชิงเทราในปีนี้เป็นอีกหนึ่งงานที่สะท้อนถึงความศรัทธา และความภาคภูมิใจในท้องถิ่นชัดเจน ประเพณีและพิธีกรรมที่จัดขึ้นอย่างต่อเนื่องยาวนานกว่า หนึ่งร้อย ปี นับเป็นการสืบสานวัฒนธรรมที่เชื่อมโยงคนในชุมชน และผู้มีศรัทธาต่อหลวงพ่อโสธรให้ร่วมกันบูชา และขอพรเพื่อความเป็นสิริมงคลในชีวิต บรรยากาศของงานไม่เพียงแต่สร้างความปลื้มปิติให้กับชาวจังหวัดฉะเชิงเทราแต่ยังดึงดูดนักท่องเที่ยว และผู้ศรัทธาจากทั่วทุกภูมิภาคให้มาร่วมงานอย่างอบอุ่น นับเป็นการปลุกกระแสการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมในจังหวัด และเป็นโอกาสให้ผู้คนได้มาสัมผัสกับวัฒนธรรม และความเชื่อในรูปแบบที่หาชมได้ยาก นอกเหนือจากการบวงสรวงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ และขบวนแห่ทางบกและทางน้ำที่สวยงาม ในงานนี้ยังมีกิจกรรมหลากหลายที่จัดเตรียมไว้สำหรับนักท่องเที่ยว เช่นการออกบูธจำหน่ายสินค้าพื้นเมืองของฉะเชิงเทรา นิทรรศการวัฒนธรรม และกิจกรรมร่วมบวงสรวงกับชาวบ้าน ซึ่งเหมาะกับนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและต่างชาติที่สนใจการเรียนรู้วัฒนธรรมไทยแท้ งานนมัสการหลวงพ่อโสธรประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จะมีไปจนถึงวันที่ สิบห้า พฤศจิกายนนี้ ผู้สนใจสามารถเข้าร่วมงานและรับชมขบวนแห่ รวมถึงร่วมพิธีบวงสรวงและตลอดระยะเวลาจัดงาน